จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้มาอีกแล้วจ้ะมาชวนเพื่อนๆพี่น้อง มากินต้มวุ้นเส้นด้วยกันจ้ะ วุ้นเส้นน้ำใสวันนี้เจ๊นึกอยากกิน นี่จ้ะพี่น้องจ๋ามากินด้วยกันจ้ะนี่ใส่ผักบุ้ง ผักกาดจ้ะกาดหอมนิดหน่อยจ้ะนี่กินผักมีวิตามินจ้ะ จ้ะวันนี้เจ๊นึกอยากกินแบบนี้จ้ะพี่น้องจ๋ามากินด้วยกันจ้ามา เจ๊รับประกันว่าต้องอร่อยวันนี้เจ๊ทำด้วยความมั่นใจเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ มากินด้วยกันจ้ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะ นี่ มันนึกอยากกิน ก็เลยทำเนาะพี่น้องเนาะ เราอยากกินอะไรเราก็ทำเลย อร่อยจ้ะสุดยอด อร่อยจ้ะอร่อยจริงๆชิมน้ำดูแล้ว <laughs> อร่อยจ้ะพี่น้องมากินด้วยกันจ้ามา วันนี้เจ๊นึกอยากกินอย่างนี้เจ๊ก็เลยทำจ้ะ ถ้าใครนึกอยากก็ลองทำดูนะจ๊ะทำง่ายๆสไตล์บ้านเราจ้ะสไตล์เจ๊สุ มีกระดูกหมู จ้ะมีกระดูกหมู มีกระดูกหมูแล้วก็ มีเห็ดจ้ะ แล้วก็มีผักแค่นั้นแหละง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่แบบบ้านๆเราเนาะ ขออภัยนะจ้าพี่น้องจ๋า มีกระเทียมด้วยจ้ะนิดหน่อย พอให้หอมๆให้น้ำซุปหอมๆนะจ๊ะ เจ๊นึกอยากกินอะไรเจ๊ก็ทำเลยจ้าพี่น้อง แต่ช่วงนี้เจ๊ขายของไงตอนทำมาเจ๊ไม่ได้ทำให้ดูจ้ะ เจ๊นึกอยากกินเจ๊ทำเลยทำแล้วก็มาโชว์พี่น้องแค่ตรงที่ทำเสร็จแล้วมันก็น่ากินนะคะมีความมั่นใจความอร่อยจริงจ้ะ สุดยอด ใครนึกอยากก็ลองทำดูนะจ๊ะ ง่ายๆจ้ะ บ้านๆเรา น้ำซุปก็เอาเป็นกระดูกหมูเนาะ จะหอมจะเข้มข้นกระดูกหมูอร่อยจ้ะ เข้มข้น ก็ แล้วแต่ว่าพี่น้องเราอยากทำอะไรอยากกินอะไรที่เรามีแล้วถ้าเรานึกอยากกินอะไรเราก็ใส่ไปเลยจ้ะใส่ไปในหม้อแหละ ถ้าเรานึกอยากอร่อยทุกอย่างจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่เห็ดจ้ะ กระเทียมดองนี่ก็เป็นสมุนไพรจ้ะใส่แล้วหอมกลมกล่อมจ้ะในน้ำซุป เจ๊นึกอยากกินอะไรมีอะไรในตู้เย็นอ่ะเจ๊ก็หยิบใส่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  ทุกอย่าง <laughs> ไม่ได้มีสูตรเคล็ดลับอะไร ธรรมชาติธรรมชาติ สูตรแบบธรรมชาตินะจ๊ะพี่น้องจ๋า อร่อยจ้ะ อร่อยจริงๆจ้ะจ้ะคลิปนี้เจ๊ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะจ้ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะจ้ะขอบคุณมากจ้ะพี่น้องจ๋าจ้ะสวัสดีจ้า